สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ยายก็สิตำ ตำป่นปลาทูวัยรุ่นนะคะ นี่ใช้ปลาทูสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้องเนื้อปลาทูอบเรียบร้อยสี่ตัวค่ะ แล้วก็นี่หอมเจียวครึ่งถ้วยนะคะ กระเทียมเจียวครึ่งถ้วยค่ะ อันนี้ก็ผงนัวนะคะ น้ำปลา ปลาร้านะคะเพื่อนๆมะนาวหนึ่งลูกจ้ะ แล้วก็อันนี้พริกป่นเนาะค่ะ มาทำกันค่ะเพื่อนๆ เราก็แกะปลาทูค่ะ ปลาทูอบมาซะอย่างกรอบเลย แกะปลาทูเอาแต่เนื้อเนื้อนะคะเพื่อนๆ ปลาทูตัวเล็กแต่อ้วนอ้วนนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน ปลาทูหอมด้วยค่ะ หอมหอม แล้วก็เอาก้างออกให้หมดหมดนะคะ เดี๋ยวก้างติดคอ ป่นปลาทูป่นแบบวัยรุ่นเขาก็เฮ็ดอีกแบบนึง ผู้เฒ่าอีกแบบนึง อันนี้ป่นปลาทูวัยรุ่น เออ ถ้าป่นผู้เฒ่าก็ ย่างหอมย่างกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป่นวัยรุ่น ใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ ใส่มะนาวออกเปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะ ปลาทูเพิ่นก็มันมันพี่น้อง ปลาทูมันดีขนาดค่ะ อย่างมัน นานี่นาปลาทูมันพี่น้องปลาทูยังมีความมันอยู่นานี่ จักหน่อยเบิดอ่าฝนตกหนักๆปลาทูก็เซามันแล้ว วันก็หลายหลายพี่น้อง ได้กินปลาทูติล่ะ ปลาทูมันหอมวันตอมสนั่น เสร็จเรียบร้อยค่ะสี่ตัว แล้วก็ลงครกนะคะเพื่อนๆ โกยลงครกเลยค่ะ อ่าก็มีหนึ่งอันก็ แล้วก็โขลกนะคะ โขลกให้มันแตกๆหน่อยเพื่อนๆมีกลางด้วย ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ กระเทียมเจียวหอมเจียวใส่ลงไปเพื่อนๆ ใส่พริกลงไปนะคะ พริกไม่ต้องใส่เยอะเผ็ดมากพริกใส่นิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ มีก้างติดอยู่ด้วยเพื่อน แล้วก็ใส่มะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาวใส่ไปเลยค่ะลูกหนึ่ง ถ้าคนชอบเปรี้ยวมากก็ไม่พอนะคะลูกลูกครึ่ง แต่ยายไม่เอาเปรี้ยวเยอะค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะปลาทูมันจะออกเค็มอยู่แล้วค่ะ ปลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ต้องใส่พระเอกลงไปนะคะ ครึ่งช้อนพอค่ะ พระเอกครึ่งช้อนก็พอใส่เยอะไม่ได้พระเอก พระเอกเข้มข้นค่ะ แล้วก็โขลกเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะป่นปลาทูวัยรุ่นค่ะพี่น้องมีผัก กะหล่ำปี ลวก ใบมะกอกนะคะกินด้วยกันไหมคะอร่อยนะคะ